หรือยังคะ ได้เวลาหรือยังคะ ฮะคนสวย รักกันก่อนสิรักกันก่อนรักกันก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ละรักไอ้กล่องแล้วนะไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละนี่หันหน้ามา หันหน้ามาดูฟันสวยๆสิ ดูฟันสวยๆก่อน ดูเหยินเหยินนะเหยินนะเหยินหน่อย อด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 ข่มขู่ข่มขู่ไม่ให้ไม่ให้หยุด วิไปไกลไปเปล่า เอาได้ไหมน่าลูก มาวิ่งมาดิ เออ เอากำลังหน่อยเอากำลังหน่อยเอาไปดักก่อน
อะไรอยู่นี่ นะมา
เอามาเอามาให้แม่ มา วางลงวางลงมานี่ก่อน แม่ขอ
มาแล้วแหละลุงอ่ะ อดอดอด อดอดอดแน่แน่ น่าจงจานเว้ยเฮ้ย ไม่ได้กินแน่ๆวันนี้ฝนจะตกด้วยลุงไม่มาแล้ว หลับรอไปเลยนะนางอ้วน
ดูหน้าพี่สิ พี่จะของขึ้นเหรอไหนพี่ทำปากขมุบขมิบทำไมอ่ะ แล้ว เดี๋ยวลูกมานี่ก่อนมานี่ก่อนลูก แพนด้าแพนด้า อ่ะ เอาไปไปเอาชามมา แม่ ไปสิ แหม
เอานั่งก่อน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 ครับนั่งก่อนครับโอ้โหใส่ผิดกันหรือเปล่าเนี่ย ลุงลำแยกปะเนี่ย อ๋อลุงลำกินไม่ได้เหรอครับลุงลำกินไม่ได้เลย ไม่ให้เหรอไม่ให้ลุงลำเหรอ ใจเย็
อ้าว
นอ้าวเรียบร้อย ไม่มีแล้วครับ ให้ลุงลำช่วยปะเอาปะ
ปาเก็บเลยเก็บ
ไม่ให้อย่างนั้นให้ลุงลำให้เก็บไป
เก็บไปปาเก็บ
อันนี้ไม้
ไป
ลุงลำไม่ช่วยกันหรอกเอาหนีไหม
น้ำแดงแก้ว
ไปเลย ไปเลย
ไม่ช่วยเลย
เออลุงลำไปแล้วด้วย ไปเก็บให้แม่มา เดี๋ยวอาละวาดอีกนะ ลุกมาเก็บมาเก็บมาเก็บมาไม่ต้องทำท่าจะนอน มาเลยมา เร็วๆเก็บมา เออ มาวางตรงนี้มาวางตรงนี้ เอาเข้ามาใกล้ๆอีกหน่อยนึงเออของเธอนะมีแม่มีให้วางลงวางลง อ่ะนี่ นี่แอปเปิ้ลอ่ะ เออ อีกชิ้นหนึ่ง นี่ อ่ะแล้วนี่อีกนะให้กล้วยอีกลูกนะโอเคป่ะ โอเคไหม รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวปอกกล้วยก่อน ช้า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 ๆอ่ะ โอเค จบ